ด่วน หาม บีมศรัณยู เข้าโรงพยาบาลแน่นหน้าอกหายใจไม่ออก บีมศรัณยูประชากิจนักแสดงหนุ่มชื่อดังถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลที่บุรีรัมย์ด่วน เมื่อช่วงเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้ แปด มิถุนายน หกสิบเจ็ด หลังมีอาการแน่นหน้าอกหายใจออกระหว่างแข่งรถณสนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลซอเลิกจังหวัดบุรีรัมย์ เหตุการณ์เกิดขึ้นระหว่างที่บีมศรัณยูแข่งรถอยู่วันนี้ตอน สิบสามนาฬิกาหลังแข่งเสร็จเกิดมีอาการแน่นหน้าอกหายใจได้ไม่เต็มปอดคาดว่าเกิดจากอากาศที่ร้อนความเครียดสะสมพักผ่อนน้อยทางผู้จัดการแข่งขันทำการตรวจเช็คและรีบนำตัวส่งต่อมาที่โรงพยาบาลบุรีรัมย์ทันทีเมื่อตอนเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที เบื้องต้นทางโรงพยาบาลบุรีรัมย์ได้รีบนำตัวบีมศรัณยูทำการเอ็กซเรย์ทันทีเพื่อตรวจเช็คร่างกายโดยละเอียดผลตรวจรอบแรกกล้ามเนื้ออักเสบขณะนี้รอผลตรวจเลือดอยู่โดยมีผู้จัดการคอยดูแลประสานที่บุรีรัมย์อย่างใกล้ชิด ทีมข่าวบันเทิงสนุก ดอท คอม ขอส่งกำลังใจให้บีมศรัณยูด้วยนะคะ